สำหรับด้านนี้อีก พ่อก็ขอคุยต่อ การมาคราวนี้นะลูกนะ จงอย่าลืมความดีของพี่แดงและพี่โป พี่แดงก็คือพันโทศรีพันธ์วิชุพันธ์หัวหน้าแผนก ทหารที่จันทึก โปก็คือพันพันเอกประวิตรสรลำ พยายามให้ความสะดวกกับเราเป็นอย่างดียิ่ง และคนที่เป็นแนวหน้าในการเดินทางคราวนี้ที่มีความเหน็ดเหนื่อยมากก็คือลุงเมย์ และปู่เมย์ของลูก แล้วก็ชอ เป็นนั้นว่าชอแก่เมย์ บุงาแล้วก็หลายคน ที่ต่างคนต่างมาช่วยกันทำครัวแม่ครัวนี่ก็ทำกันจริงๆไม่เคยเอาเงินเอาทองอะไรกันเลยค่าจ้างแรงงานไม่มีทิ้งบ้านทิ้งช่องกันมา แม่ครัวน่ะลำบากมากนะลูกนะ ต้องตื่นก่อนแล้วก็นอนที่หลังเขา ก่อนนี้เขาจะเขาจะกินนะต้องทำแล้วพอเขากินเสร็จแม่ครัวยังทำต่อเก็บถ้วยล้างชาม งานทุกอย่างอย่างนี้ลูกไปที่ไหนอย่าปล่อยให้แม่ครัวตามลำพัง ทำตามลำพังถ้าไปที่บ้านก็อย่าปล่อยให้บ้านเขาทำตามลำพัง ต้องจำศัพท์โบราณไว้ว่าเจ้าเจ้าจงอย่านิ่งดูดายไปอยู่ที่ไหนนะ อยู่กับใครก็ตามจงอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นถ้าว่าอย่างนั้น ทำไมว่าแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ก็เล่นกับเด็ก ดึงเด็กเข้ามาให้เพิ่มความสนใจอยู่ในเราพ่อแม่เจ้าของบ้านเขาจะได้มีเวลาทำกิจการงานอย่างอื่น อันนี้มันก็ความดีเป็นเสน่ห์และเสน่ห์นี้ไม่ต้องไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหน หันก็มาพูดถึงวัดดอนคนทา พ่อนึกรักน้ำใจเขา แล้วนึกนักรักน้ำใจของลูกทุกคน เมื่อพ่ออธิบายให้เขาฟังว่าการเจริญมโนมยิทธิกรรมฐานนี้มีความสุขในชาตินี้ และเราก็จะเปลื้องความสงสัยว่านรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหมพรหมโลกมีจริงไหม นอกจากนั้นจะทำมาหากินอะไรเราก็รู้ล่วงหน้าก่อน รู้สึกว่าเขาภูมิใจกันมากความจริงก็มีผลไปตามนั้นลูก ผลเป็นไปตามนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าพ่อบอกแล้วใช้ได้ทุกทางทั้งทางโลกและทางธรรม ความจริงใช้ในทางโลกธรรมากินชื่อว่าโลกแต่อาการที่ทำเป็นทางธรรม อย่างเราไม่ข่มเหงซึ่งกันและกันเราเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เราไม่แย่งความรักซึ่งกันและกันเราไม่โกหกมดเท็จกันไม่ดื่มสุราเมรัย อย่างนี้ก็เป็นทั้งทางโลกและธรรมโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย หมายความเราไม่ริดรอนให้ชาวโลกได้รับความเดือดร้อน และก็ทรงธรรมของพระพุทธเจ้าด้วย พอเขามีความเข้าใจพอเห็นใจเขาลูกเขาเก่งกันมาก คนประมาณสี่ร้อยคนเศษที่พ่อทราบก็ทราบเพราะแจกเหรียญกูผู้ชนะ แล้วก็มีการเวียนเทียนได้ประมาณสักสามสิบเหรียญได้ แต่ไม่เป็นไร นี่เป็นเรื่องธรรมดาเราไปที่ไหนเพราะเราเคยเวียนเทียนมาก่อนเวียนเทียนรอบองค์พระเจดีย์บ้างพระประธานบ้าง แต่เราก็ถูกเวียนเทียนเอาเหรียญเอาของแจก ไม่ได้แจกข้าวแจกปลาแจกผ้าผ่อนทศบายเราก็ถูกเวียนเทียน เดินถูกกีดถูกกัน ความจริงทำให้เราเพิ่มบุญบารมีขึ้นอีกดีเหมือนกัน แทนที่เราจะได้บุญกับเขาครั้งเดียวกลับมันได้เป็นสองครั้งสองคราวดีดีมาก คนทั้งหมดมีโอกาสเข้าร่วมฝึกพระกรรมฐานจริงๆประมาณหนึ่งร้อยคนเศษนิดหน่อยไม่ถึงร้อยสิบคนละ เพราะว่าที่ไม่มีให้นอกนั้นต้องเป็นฝ่ายนั่งดู ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่ที่วายให้ศีลเสร็จ เวลาให้ใช้เจริญกรรมฐานจริงๆอยู่ในเกณฑ์เวลาสี่สิบห้านาที พ่อเขาจับเวลาไว้ อากาศก็ร้อนจัดเด็กก็เล่นกันรถก็วิ่งอยู่ข้างทาง แต่ผลปรากฏว่าจิตใจของท่านทั้งหลายเหล่านั้นเคลื่อนเข้าไปได้ไปมุมต่างๆไปพบต่างๆได้ถึงเก้าสิบสองคน อันนี้พ่อต้องขอขอบใจความดีของลูกที่ลูกของพ่อทุกคน ไม่ชินกับภาษา เขาบอกเฮ็ดลูกก็ไม่รู้ว่าเฮ็ดว่ายังไง ยังก็ไม่รู้ว่ายังว่ายังไง ถามว่ามีชฎาไหมเขาบอกมีก็จมหัว แล้วก็ต้องฝึกกันเรื่องภาษาต่อไป เป็นอันว่าถึงยังไงก็ดีแล้วลากลู่ถูกังกันไปได้จนเก้าสิบสองคน รู้สึกว่าผู้ที่ได้ปลื้มอกปลื้มใจไปตามๆกัน นี่แหละศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราแจกของ ของหมดมันก็สิ้นของสิ้นความสุข ถ้าเราแจกน้ำใจให้คนประพฤติดีมีความดีมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน และทำให้เขาสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าควรจะทำอะไรมันยังจึงจะมีกินมีใช้ ทำเหตุไหนถ้าทำแบบนี้มันจะขาดทุนอย่างนี้เขาจะมีความสุข แจกอย่างนี้ชื่อว่าแจกอริยทรัพย์ แจกทรัพย์อันประเสริฐที่เขาใช้ไม่หมดดีใจไหมลูก ดีใจนะทุกคนยกมือกันเป็นแถวยิ้มดีใจ พ่อก็ดีใจกับเขาแล้วก็ดีใจที่ลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดี พอพ่อสั่งลูกทุกคนไม่ได้รีรอทำทันทีรู้ใจพ่อ เพราะว่าพ่อไม่ชอบคนช้าอย่างหนึ่ง แล้วก็ประการที่สองพ่อไม่ชอบคนลังเล ขี้ขลาด เยี่ยงกลายช้าอันนี้พ่อไม่ชอบ ทำไมจึงไม่ชอบถามว่าถ้าคนอื่นเขาทำพ่อจะเกลียดเขาไหมพ่อก็ไม่เกลียด แต่ว่าพ่อไม่ชอบ ชอบทุกอย่างให้มันเร็วไปหมด ทำก็ทำเร็วได้ก็ได้เร็วเดี๋ยวก็ดีด้วย เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าธรรมะของเราไม่ใช่ธรรมะเป็นเครื่องเนินช้าตุริตะตุริตังสีฆะสีขังต้องเร็วเร็วไวๆ เห็นไหม อย่างพวกลูกๆที่ทำกันทุกอย่างเป็นที่ถูกใจพ่อและเป็นที่รักของบรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นเขาดีอกดีใจกันมาก วันนั้นบังเอิญมีคนเมื่อวานนี้มีคนเข้ามาทำบุญได้แปดร้อยไอ้แปดพันกับหนึ่งร้อยบาท แล้วมาตอนหลังมาเพิ่มอีกประมาณสักสี่ร้อยบาท เราแจกเหรียญแล้วก็แจกให้เขาไปเป็นเป็นกำลังใจเป็นที่ระลึกเพราะเขาต้องการจะหาเห็นมานาน ที่แรกพูดพ่อคิดว่าจะไม่เอาไปแล้ว เราคิดว่าเอ๊ะเราไปเองทั้งทีถ้าควรจะมีอะไรเป็นที่ระลึกเขาจะให้สตังค์หรือไม่ให้สตังค์เราก็ให้ เพราะเป็นการผูกน้ำใจกันแต่เขาก็ให้กันตามกำลัง ห้าบาทสิบบาทก็มีร้อยบาทอยู่สองสามคน ได้เงินแปดพันบาทเศษ พ่อก็มอบกับวัดนี่เป็นประเพณีของพ่อ พอได้เงินจากวัดไหนพ่อก็มอบที่วัดนั้นพ่อไม่เคยนำกลับมาวัด ดีไม่ดีของพวกเราก็สะสมเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยช่วยกันอีกแรงหนึ่ง นี่ก็เป็นการผูกน้ำใจซึ่งกันและกันเขาดีเราดี ต่างคนต่างดีมันก็มีความสุข พ่อคิดว่ายังนั่งนึกภาวนาบโอหนอ ขอให้ท่านนายอำเภอทุกอำเภอขอให้ท่านผู้ว่าราชการทุกจังหวัดขอให้พระทุกวัด ช่วยกันหาข้าวไว้เป็นกองทุนให้คนยืมกิน เราต้องถืออำนาจเด็ดขาดบอกว่าถ้าหากว่าไม่ชำระหนี้จะไม่ให้กินเด็ดขาด แต่การจริงชำระหนี้ก็ไม่ของไม่ยากเขาได้มายืมไปห้าถังพอบอกแล้ว เขาได้มาห้าถังเขาใช้หนี้ไม่มีเขาก็มายืมไปมันก็ได้ ถ้าเราจะให้ซะฟรีอย่างเดียวก็รู้สึกว่าทำให้คนไทยเราคนขี้เกียจมากเกินไป แต่ว่าเขาช่วยตัวเขาไม่ไหวก็ดีแล้วก็มุมมามองดูอีกมุมหนึ่ง เขาบอกว่ามีแต่ความแห้งแล้งมาก บ่อก็ขุดไปลึกเกินหนึ่งเมตรไม่ได้น้ำเค็มเห็นไหมลูก เห็นไหมว่าโลกนี้มันเป็นทุกข์ เนี่ยเราไปที่ไหนกันก็การเรียนจากสมถวิปัสสนาเนี่ยอย่าไปถือตำราว่านี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้เสร็จ ไปนั่งมองถึงตำราก็เสร็จดูความจริงให้มันเห็น ว่าที่เราไปกันเนี่ยมันสุขและมันทุกข์ ใจเราสุขแต่อาการน่ะมันสุขแล้วมันทุกข์ กายมันสุขแล้วมันทุกข์ ทุกข์ที่มันมาทับถมมากที่สุดนั่นก็คืออยู่ที่พ่อ ไปคราวนี้พ่อแบกรถสี่คัน แบกคนเจ็ดสิบเจ็ดคน นี่เป็นระยะการที่ไปใช้เวลาน้อยคนปริมาณคนน้อยที่สุด ไปเพื่อเจริญศรัทธาพอไปถึงสถานที่แล้วพ่อก็เพิ่มคนแบกคน แบกใจคนอีก อีกสี่ร้อยใจเศษสี่ร้อยคนเศษ คิดจะเรียนแล้วพ่อก็แบกคนห้าร้อยคน มันหนักไหมลูกลองนึกดูที่ การแบกอย่างนี้มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ แต่ว่าพ่อไม่มีกังวลเสียแล้วนี่ลูก พ่อถือว่าทุกอย่างมันเป็นของธรรมดา ถ้าเราคิดว่าทุกข์มันก็ทุกข์ มันต้องทุกข์เพราะเราต้องทน แต่ความทุกข์อันนี้ไม่ใช่อาหารใจของพ่อ อาหารใจของพ่อก็คือความสุข ถ้าไปที่ไหนทำคนอื่นเขาสุขได้นั่นพอสุขเต็มที่ ถ้าไม่สามารถทำคนอื่นเขาสุขได้พ่อก็ไม่ทุกข์ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อไปมองเห็นคนดูเขาไม่เกิดภาคอีสานมีแต่ความแห้งแล้ง การเดินทางก็มาระยะตลอดทาง เราจะดูได้ว่าบ้านช่องเรือนโรงของคนไม่เหมือนกันนะลูกนะ บางคนบ้านใหญ่บ้านสวยบางคนบ้านเล็กบางคนอยู่กับต๊อบบางคนแต่งตัวสวยบางคนแต่งตัวไม่สวย บางรายมีทรัพย์สินมากบางรายไม่มีทรัพย์ไม่มีสินจะกินก็ไม่ค่อยจะมี อาการที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรลูกรัก มันเป็นเพราะว่า คนเรามีความดีไม่เท่ากัน ที่มีทรัพย์มากทรัพย์น้อยก็เพราะอาศัยทานบารมีย่อหย่อนกว่ากันและยิ่งใหญ่กว่ากัน คนที่บริจาคทานมากคำว่ามากในที่นี้หมายถึงกำลังใจ มันให้บ่อยๆไม่ได้ให้ทีละน้อยละน้อยมันก็มาก คนประเภทนี้เกิดกี่ชาติกี่ชาติเขาก็รวย แล้วเรามาดูพี่น้องชาวภาคอีสานภาคอีสานที่เขาว่าแรงแค้นมันก็ไม่แน่นัก เราเห็นบ้านเขาใหญ่โตก็มีแต่ว่าคนที่มาหาเราจนมาก ปริมาณคนจนมากการขุดสระน้ำขุดลึกก็ไม่ได้ ขุดลึกไม่ได้ขังน้ำปีก็ไม่ได้มากน้ำมันก็ไม่พอปี ลองคิดที่โลกมันมันสุขแล้วมันทุกข์ นี่ถึงแม้ว่าภาคกลางเราจะนึกว่ามีความสุขจริงๆมันก็ไม่แน่ฐานะเราไม่เท่ากัน ฐานะดีก็แก่ฐานะดีก็ป่วยฐานะดีก็ตาย ฐานะดีก็ถูกนินทาว่าร้ายคนจนก็มีสภาพเหมือนกัน เป็นอันว่าสภาพการเกิดนี่มันเป็นทุกข์ เห็นทุกข์ไหมลูก เห็นเลยดีมาก จำไว้นะลูกนะว่าขันธ์ห้าถ้ามันมีอยู่ และมันเป็นทุกข์ เราใช้มโนมยิทธิของเราท่องเที่ยวไปในภพต่างๆคือว่าไปสวรรค์ เห็นวิมานใครเขาสวยก็ไปถามว่าวิมานของเขาทำไมโตนะสวยกว่าวิมานของเรา เขาบอกมาเราก็จำไว้แล้วทำตามเขา เห็นพรหมมีความสุขด้วยอำนาจธรรมปีติก็ถามพรหมว่าปฏิบัติแบบไหน ถึงนิพพานจัดว่าเป็นแดนความสุขคนที่ไปท่องเที่ยวได้นะอย่าพึงนึกนะว่าจะไปตายและจะไปสวรรค์นิพพานไปพรหม ถ้ามีความประมาทก็ดูตัวอย่างพระเทวทัต แต่ถ้าว่าปริมาณของคนที่ได้วิชาสามราภิญญา ไปนรกมีน้อย หายากเต็มที ก็เห็นมีท่านตัวดีอยู่ท่านเดียวคือท่านเทวทัตนอกนั้นเขาก็ไปนิพพานกันหมด ถ้าของนี้จะเป็นภัยแล้วก็องค์สมเด็จพระบรมสุคตคือพระพุทธเจ้านะท่านก็ไม่ไม่สอนไว้ ลูกจำมันนะลูกนะ เรายอมลำบากชาตินี้ชาติเดียวลำบากให้มันถึงที่สุด ไม่ใช่ลำบากเก็บเราลำบากใจ เขาอดที่ไหนเราไปที่นั่นเขาทุกข์ที่ไหนเราไปที่นั่น ไปช่วยบรรเทาเขาให้คลายความทุกข์ เขาจะมีความสุขมากหรือมีความสุขน้อยเราไม่ต้องถือเป็นประมาณ ถือว่าเราช่วยเขาให้มีความสุขเนี่ยเป็นความสำคัญ สุขทางกายเป็นสุขไม่นานโลก ถ้าเราช่วยเขาสุขทางใจได้มันจะเป็นความสุขอย่างประเสริฐ ฉะนั้นใครจะว่าพ่ออภิญญาสมาบัติดีหรือไม่ดีพ่อไม่เดี๋ยวแลพ่อไม่ฟัง พ่อจะฟังอย่างเดียวคือเหตุผล ต้องการอย่างเดียวว่าเวลานี้คนหิวอะไร หิวสุขวิปัสสโกหรือหิวติวิโชหิวชละพิญโยหิวปฏิสมิทัปปโต เขาหิวขนมเราให้ขนมเขาชอบ เขาหิวอาหารเราให้อาหารเขาหิวน้ำเราให้น้ำเราเขาหิวบุหรี่เราให้บุหรี่ เขาหิวสุราเราให้สุรามันถึงจะถูกใจคน และเราก็ต้องดูผลว่าสิ่งที่เราให้มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มันเป็นโทษหรือมันเป็นคุณ ถ้ามันเป็นโทษเราก็ไม่ให้ถ้ามันเป็นคุณเราให้ นี่คุยกันตอนนี้นะ นี่เราก็มาจากวัดคนทาเอ่อคนดอนคนทาเสียทีนะ วัดดอนคนทาเป็นอนุสรณ์ที่เราไปสร้างพระอุโบสถกันคนจิรศักดิ์นี่ก็ดีมาก รับราชการในกระทรวงมหาดไทยเป็นข้าราชการชั้นเอก ปิดทองก้นพระ อย่าลืมนะคุณจิรศักดิ์ เราทำดีนะมีคนด่า แต่เขาด่าเพราะเราทำความดีเราก็ควรจะยิ้มช่างเขาเถอะ เราไม่โกงไม่กินนะเป็นการสมควรแล้วช่วยราชการปีนี้ช่วยราชการได้ประมาณสองร้อยห้าสิบล้านเศษใช่ไหม ของที่เขาสั่งไปทำของที่มีอยู่แล้วเนี่ยคนสั่งทำไมไม่ลืมตาอ้าปากซะบ้างก็ไม่รู้ ของที่มีอยู่แล้วสั่งให้ไปรื้อของยังดีอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไปรื้อแล้วก็ทำใหม่ ไอ้อาการอย่างนี้มันเป็นอาการของคนโง่ทึมทึกคนทำลายชาติ ต้องเรียกว่าคนบ่อนทำลายชาติ เพราะทรัพย์สินของชาติต้องพินาศไปเพราะคนระยำพวกนี้มันไม่มีความดีอะไร ไม่รู้ว่าเขาจะจ้างกันไว้ทำไม คนเจ้าของเงินที่จ้างเขาไม่ก็รู้ไม่รู้จักหน้าคนคือราษฎร แต่คนที่เอาคนประเภทนี้เข้ามาเนี่ยเขามาช่วยมีความหวังตั้งใจคิดจะช่วยกันทำลายชาติยังไงก็ไม่ทราบ จิตศักดิ์ทำไปก็แล้วกันนะ นี่เชื่อศักดิ์ศักดิ์มันก็เกรียงศักดิ์จิตศักดิ์มันคล้ายๆกัน ตัวก็ก็เล็กๆเหมือนกันก็ดีแล้วนะ ช่วยกันนะ <coughs> ช่วยกันทุกแม่ทุกแง่ทุกมุมจะไปเอาแต่รัฐบาลคนเดียวกลุ่มเดียวคนไม่กี่คนนะมันไม่ไหว ถ้าข้าราชการประจำไม่ช่วยกันไปไม่รอด ถึงว่าคนที่ไม่ใช่ข้าราชการก็เหมือนกันต้องช่วยกันดูช่วยกันแล อย่าคิดว่าเขาเป็นข้าราชการใหญ่กว่าเรา เราจะต้องกลัวเขาเสมอไปไม่จำเป็น ตามระเบียบวินัยเรากลัวแต่ด้วยเหตุผลจะโมกลัวอยู่ไม่ได้ ต้องคิดว่าถ้าเราไม่ได้รับราชการเราไม่อดตายเลย เราเอาความดีสู้กันไม่ช้าคนชั่วมันก็พัง นี่เรามานั่งมองดูศาลที่ลูกรัก เห็นไหม เห็นฝรั่งเขาเดินมาไหม ฝรั่งสี่ห้าคนเดินไปข้างหน้า เจ้าไก่หรือเจ้าไก่กุ๊กน่ะก็พูดลงเล่งลงเล่ง คนหลังเดินมายกมือไหว้หน่อยเดียว ลูกยิ้มกันเป็นแถวว่าเขาไหว้หลวงพ่อ เห็นไหม ดีใจไหมลูกนึกรักเขาไหม ว่าเขาเป็นคนดี ทุกคนเห็นพร้อมกันนะ ว่าเขาเป็นคนดีแต่นี่เนี่ยการชนะใจกันนะมันเป็นอย่างนี้ ความจริงฝรั่งคนนี้ไม่ได้ให้อะไรเราเลย แค่ยกมือไหว้ก้มศีรษะนิดหนึ่งเขาผ่านไปยิ้มยิ้ม เท่านี้เราก็ชื่นใจทุกคนนึกรักว่าเขาเป็นคนดี นี่ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าอปจายนกรรม อปจายนกรรมกรรมคือทำเป็นเครื่องอ่อนน้อม วันโกปริวันทนังเมื่อว่าอยู่ในวัยตอบบูชาและปฏิบูชังบูชาย่อมด้วยการบูชาตอบ ลูกจงจำไว้ให้ดีว่าคนที่เขามีศักดิ์ศรีเหนือกว่าคนมีความเจริญสูงกว่าคือวัยวุฒโธเจริญด้วยวุฒิ ชาติวุฒโธเจริญด้วยชาติตระกูล แล้วก็อะไรนะคุณวุฒโธเจริญด้วยคุณความดี คนที่เขามีความเจริญสูงกว่าเช่นผู้บังคับบัญชา ท่านถ่อมตัวมาหาเรานั่นเป็นเป็นความดีของท่านนะลูกนะ ถ้าเราเอื้อเงยตัวขึ้นไปเสมอท่านยืดตัวไปเสมอกับท่านมันเป็นความเลวของเรา เมื่อท่านถ่อมมาเราก็ถ่อมลงไปอีก อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ พ่อเข้าไปในพระราชฐานพบกับพระองค์คราวไรพระองค์ไม่ยอมนั่งสูงกว่า และก็ไม่ยอมนั่งเก้าอี้คราวไปภูพิงคราวนี้ พ่อบอกว่าพ่อเขาไม่ดี ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่จัดไว้ทั้งผ้าขาวและเก้าอี้ สำหรับนั่งพ่อก็เลยนั่งผ้าขาวเพราะพระองค์นั่งต่ำกับพื้น แต่ก็รู้สึกว่าพระองค์ไม่มีอะไร ถ่อมตัวลงมาจนกระทั่งแหมพูดกันง่ายๆจากภาษาภาษาชาวบ้าน คุยแบบกันเองกับเองแต่พ่อก็ต้องระวัง อย่าลืมว่าท่านเป็นกษัตริย์แต่ท่านไม่ถือพระองค์ เมื่อท่านไม่ถือพระองค์เพียงใดก็แสดงความดีของท่านมีมากกว่าเพียงนั้น เราก็ต้องระมัดระวังยอมรับนับถือในความดีของท่าน ท่านไม่มีอะไรแน่บางทีได้พบพ่อแต่ไปที่ตำหนักน้อยนั่นถ้าก็นั่งปุ๊บไปกับพื้นหญ้าอาจจะมีเสื่อเก่าๆสักผืน ท่านี้เนี่ยพระองค์แสดงบ่อย ในเวลาไปไหนก็ไม่เคยแสดงลีลาท่าทางโอ้ฉันเป็นเจ้าใหญ่ในโต ไม่เหมือนข้าราชการก้างๆบางคนพ่อเคยเห็นไหมจะอาเจียนตาย แม้ทำท่าแต่โกรัน นี่จำไว้นะลูกนะ ว่าปจายนกรรมทำขึ้นเป็นเครื่องอ่อนน้อมทำให้จิตใจเราสบาย ดูตัวอย่างฝรั่งคนเมื่อกี้เนี่ยที่เขาเดินผ่านไป ยกมือไหว้เขายิ้มนิดหนึ่งก้มศีรษะหน่อยหนึ่งลูกทุกคนก็ดีใจ ชอบใจเขาพ่อก็ดีใจ แล้วเราก็ไม่ได้คุยกันเลยแล้วก็ดีใจว่าเขาดี ถ้าเขาทำอย่างนั้นเราว่าเขาดีถ้าเราทำบ้างล่ะ ถ้าเราทำบ้างคนอื่นจะว่าเราชั่วมีไหมก็มี คนเลวๆคนอกตัญญูไม่รู้คนคนน่ะมีอยู่แต่ช่างเขาเถอะมีไม่กี่คนหรอกโลกในโลกนี้ ในโลกนี้มีคนดีมาก มากกว่าคนชั่ว ตามโบราณท่านกล่าวเป็นคำบังเพยไว้ว่าคนชั่วก็มี คนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไป ฉะนั้นคนทุกคนเราต้องมองในแง่ของความดีไว้ก่อน ลูกมองเมื่อกี้ตอนต้นโน้นพ่อพูดถึงเรื่องศาลค้างไว้นะ ศาลนี้ที่พ่อมากับนาวาอากาศเอกธรโรจนวิภาสหลายปีแล้ว ที่เธอเป็นผู้บังคับกองฝึกโรงเรียนการบินสมัยที่ตั้งอยู่ที่นครราชสีมา พอเดินไปเดินมาเล่นๆของพ่อคนเดียว แต่ปรากฏว่าขณะที่เดินไปเดินมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามมา เธอเป็นผู้หญิงสาวสวยสวดทรงดีมากเนื้อละเอียด ผิวขาวแต่งตัวชุดสีเขียว สีเขียวสีน้ำเงินน้ำเงินไม่พอไม่รู้เพราะเรียกแต่คนสีเขียวก็แล้วกัน สีเขียวค่อนข้างเข้มเข้มนิดนิด แต่ว่าสีสวยๆเป็นสบายบางๆสวยเดินตามมา พ่อก็แปลกใจว่าเอ๊ะพวกเรามาไม่กี่คน แล้วก็ผู้หญิงรูปร่างแบบนี้พวกเราก็ไม่มีมา ถ้ามีรถเขาตามไปสองคันก็ลงก็ไม่มีผู้หญิงแบบนี้มองดูไปกลุ่มของพวกเราที่นั่งอยู่ เห็นยังครบกันทุกคน แต่ทุกคนที่พวกเราไปก็ใส่เสื้อ แต่ผู้หญิงคนนี้ห่มสบาย ตัวข้างในคล้ายๆจะมีเสื้อชั้นในอยู่รัดเหมือนนครนั่นแหละ แล้วก็มีผ้าสบายขนาดใหญ่คลุมอยู่ผ้ากับเสื้อสีเดียวกัน เธอเป็นสาวดูหน้าแล้วสาววัยรุ่นรุ่น จะว่าสิบเจ็ดสิบแปดสำหรับเด็กเวลานี้ก็หน้าแก่กว่าหน้าเธออ่อนคล้ายๆสิบสองสิบสาม แต่ถ้าสิบสองสิบสามออกแดดก็หน้าแก่กว่าเธอ เธอยิ้มละไมเข้ามาใกล้ยกมือขึ้นไหวขณะที่ยกมือก็นั่งลง เธอนั่งพับเพียบไปกับพื้น พ่อก็แปลกใจหันมาแต่เห็นว่ามันเป็นที่โล่งแจ้งไม่ใช่เป็นที่รับมันก็ไม่แปลก จะปรับอาบัติก็ปรับไม่ได้เพราะไม่ตั้งใจควงแกมานี่ก็เดินตามไม่ทราบแกมาจากไหน แล้วก็ผ้าที่ผ้านุ่งก็ นุ่งยาวไปใกล้ตาตุ่ม เป็นนุ่งจีบหน้านาง เข็มขัดเส้นโตไปเข็มขัดทองแต่ว่าแพรวพราวได้ยิบยับระยิบระยับไปด้วยเพชร คอเป็นสังวานเนี่ยที่เครื่องประดับมีสังวานแล้วก็ทับสวง นิ้วเพลวแพรวพราวไปด้วยเพชร สวยสดงดงามมาก ด้านศีรษะมีไอ้สายๆคล้ายเพชรคาดผมไว้ แปลก เธอมองหน้าเธอก็ยิ้ม พ่อก็ยิ้ม เธอยิ้มท่าไหนพ่อไม่รู้แต่พ่อยิ้มสงสัย ว่ายายนี่แกลูกเต้าเหล่าใครเนาะแอบมารู้จักเราซึ่งเป็นน้องตาแก่ๆเวลานั้นพ่อไม่ค่อยสบายพ่อป่วยมาพักที่โรงเรียนการบิน นาวาเอกธรกับพัญญานำมาเก็บหนีแขกไม่ใช่อะไรหรอก แขกผู้มาหาแกตั้งหน้าต่างๆเอาแต่งานของแกพ่อจะป่วยจะยากแกไม่รู้แกใช้ด่า เนี่ยเธอสงสารก็จึงได้นำมาเอาพ่อมาพักมามาเที่ยวที่นี่ แล้วพ่อนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ นี่พวกเรามันมีอยู่จำกัด รูปร่างลักษณะแบบนี้การแต่งตัวแบบนี้สมัยนั้นเขาใช้ผ้าแบบไหนไม่รู้ ไอ้ผ้าชิ้นเล็กๆอ่ะผู้หญิงอ่ะ ยาวสักคืบกว่ามั้ง พอก้มก็เห็นก้นเลย แต่ว่ายายคนนี้แกรวยผ้ามาก ลงไปถึงใกล้ตาตุ่ม มองดูรองเท้าก็สวย เธอมองคล้ายๆจะล้อ เมื่อพ่อสงสัยเธอก็ถามว่า เธอก็ถามพูดมาคำว่าจำโบคลี่ได้ไหมเจ้าค่ะ ถามว่าโบคลี่ไหน แต่ว่าโบคลี่ในสมัยขุนช้างขุนแผนไงเลยเจ้าค่ะ พอบอกว่าโบคลี่เท่านั้นพ่อขนลุกเลย ลุกตัวไหนไหม ไม่ใช่คนลุกไปรักกันหรอกนะเอ๊ะยายโบคลี่นี่แกเป็นผีไปนานแล้วนี่ ดีไม่ดีจะมาล้วงตับไปกินมันก็แย่ ดีที่ตรงนี้มันก็ไกลกับคนหมู่คนอื่นจะวิ่งมาช่วยช่วย จะมาแย่งผีกินเห็นท่าจะไม่ไหว เธอคงจะรู้กำลังใจเธอบอกว่าแกแล้วก็ยิ้ม เธอยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเลยเจ้าค่ะ บัวคลี่ไม่ได้เคยเป็นศัตรูกับพระคุณเจ้า ที่มานี่ก็มาเพื่อนมัสการเห็นว่าพระคุณเจ้าสงสัยก็เลยมา แต่พ่อก็เลยต้องขอให้ลูกสงสัยไปก่อนทีนะ พอเทปหน้านี้มาหมดแล้วเนี่ยไปฟังหน้าหลังต่อไป